ไอ้ยา here we go again นะครับผมกับ Xegor นะครับผม
แม่แล้ว
เบื่อนักพากย์ไทยพวกนี้เลยครับผมไม่เป็นไรครับถ้าเบื่อจริงๆเนี่ยก็มาเป็นนักพากย์เองกันเลยไหมเลยครับผม Legion Academy นะครับเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผมโอกาสในการเป็นนักพากย์เกม League of Legends นั่นเองนะครับสำหรับคนที่บอกว่าโอ๊ยเบื่อนักพากย์ไทยว่าไม่อยากดูพากย์ไทยเลยครับผมน้องๆมาเลยครับผมลงทะเบียนยังไงอะพี่โอ้ก็ไม่ยากครับอย่างแรกคือเข้าเว็บไซต์นะครับตาม description ด้านล่างนี้จากนั้นสมัคร ID ล็อกอินทำวิดีโอส่งวิดีโอแค่นั้นครับผมจากนั้นนะครับก็แค่รอเวลานะครับผมเวลาที่ผมจะตรวจนะครับหรือว่าเช็คนะครับคุณภาพหลายๆอย่างนะครับในการเข้ารอบเวิร์กช็อปกับผมนั่นเองนะครับผมโดยจะมีแค่4คนเท่านั้นนะครับที่จะได้เข้ารอบเวิร์กช็อปกับผมนะครับผมโดยจะประกาศรายชื่อนะครับในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นั่นเองเราจะเวิร์กช็อปกันในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ส่วนการตัดสินนะครับก็ไม่ยากนะครับผมจะแบ่งเป็น2วันนั่นเองนะครับก็คือในวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับเราจะแข่งขันกันในรอบ 4 คนก่อนแล้วกันนะฮะแหมแบบ semi-final เปิดมาเลยแล้วกันนะฮะเป็นการคัดนะครับเพื่อที่จะหาแบบคนเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปรวมถึง 15 นะครับเป็นการวัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะในรายการ Legion Academy อันนี้นั่นเองนะครับผมโดยในรอบชิงเนี่ยเราจะมีการ live stream ด้วยนะครับบนเพจ Garena League of Legends Thailand นั่นเองนะทุกคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะสำหรับการตัดสินสำหรับรายการ Legion Academy นี้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยแล้วมันจะสมัครทำไมวะพี่สมัครไปนี่ผมก็ไม่รู้จะได้รางวัลจริงหรือเปล่าได้ ROI แบบชัวร์ๆจริงหรือเปล่าได้ผลตอบแทนคุ้มหรือเปล่าบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับผมมาฟังกันรางวัลก่อนดีกว่าอันดับที่ 3 หรือว่าอันดับ4นะครับ2คนนี้นะครับจะได้รับทั้ง Lenovo Monitor นะครับรุ่น Y25-25 นะครับบอกเลยว่าเป็นจอที่แบบสุดโหดนะครับผม skin Debonair นะครับ1 skin เลือกเลยครับ skin อะไรนะฮะตามใจเลย 2 คนนี้แถมด้วย 2,500 RP นะครับ oh my god อย่างเยอะอะนะครับถัดมาอันดับที่2นะครับก็คือได้โทรศัพท์นะครับ Legion Phone Duel 2 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นโทรศัพท์สุดโหดนะครับของไลน์นี้แล้วนะสำหรับทางฝั่งของ Lenovo ตามด้วย skin Prestige Debonair Brand นะครับ Prestige นะครับผม skin สีทองอย่างโหดอะตามด้วย 5,000 RP นะครับโอ้เยอะกว่าเดิมอีก my god อันดับหนึ่งนะครับหรือว่าผู้ชนะนั่นเองนะครับผมก็เอาไปเลยนะครับของรางวัลแบบเต็ม max นะครับสุดโหดก็คือ Legion Tower 5 หรือว่าเป็นคอมนั่นแหละนะครับคอมสุดโหดของทางฝั่งของ Lenovo เขาตามด้วยสิทธิ์ในการพากย์การแข่งขัน ARAM Tournament นะครับ 19 ธันวาคมนี้และ 10,000 RP 10,000 RP โอ้นี่ตังฟรีนี่หว่าโหดไปไหมอ่ะพี่แล้วไปพากย์ ARAM มันจะคุ้มกับประสบการณ์ที่จะได้หรือเปล่านะบอกเลยว่าทัวร์อะไรก็ตามนะครับที่เขาเปิดโอกาสให้เราได้ไปพากย์เนี่ยคุ้มหมดครับผมอย่าลืมครับผมวันนี้ถึง 8 ธันวานะครับไม่รีบสมัครก็อดนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะผมบ๊ายบาย